แล้วค่ะ
เอาเอาตัวเนี้ย แล้วก็เอาส้มตำ
สี่ห้าสอง
เดี๋ยวจะดูเอาตำอะไรดี ถ้าจะไปดูดู เอาไก่ตัวหนึ่งแล้วก็ เอาเป็น เอาเป็นตำไทยใส่ปู แล้วก็
เอาชูรสมาด้วย
เอาตำไทยธรรมดาแล้วก็ตำไทยใส่ปูอย่างละหก
น้ำตาลปี๊บอะได้ได้ไม่ต้องอ่ะ
แล้วข้าวเหนียวขายไงครับ
สิบบาทค่ะ
ห่อละสิบบาท
ไหนอยู่ไหนแล้วถามว่าอยู่ไหน
ไปไกลเอาสิบบอก
เหนียวไอ้หมอ แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ค่ะยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเหรอ อันนี้แพ็คหนึ่งแล้วข้าวเหนียวให้สองสองนะครับ
อ่า
ข้าวเหนียวสองก็พอแล้วมั้งสี่คน แม่ค้าบอกไม่รู้
ไม่รู้รู้จะกินกินจุขนาดไหน
ไอ้ป๋าบอกไปเลย
แม่ค้าไม่รู้
ครับตอนนี้ก็กำลังซื้อส้มตำกับไก่ย่างอยู่นะครับ ผมไม่ได้มายี่สิบกว่าปีเนี่ย ไม่รู้เปลี่ยนไปเยอะเปล่า ตำไทยอันนึงแล้วก็ตำไทยใส่ปูอันนึง ขายนานยังครับเนี่ย
ฮะ
ขายนานยัง
นานแล้วค่ะร้านนี้ก่อนเพื่อนเลย
เหรอ กี่ปีได้ละ
เจ็ดแปดปี
อืม
มาถูกร้าน
หึ
มาถูกร้าน
สงสัย นางกวักเรียกมามั้ง
จ้ะ
แต่ถ้าไม่อร่อยมาคืนนะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ชิมเลยไหมคะ
ไม่ไม่ต้องชิมผมเชื่อฝีมือ
เดี๋ยวจะติดใจเดี๋ยวกลับมาหา
นั่นแน่ ไม่ค่อยจะโม้เลยนะครับแม่ค้า
จ้ะไม่ค่อยจะโม้เลย
เนี่ย นี่นะครับจำหน้าแม่ค้าไว้นะ
ค่ะ
เวลามาเที่ยวก็มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับไก่ตัวใหญ่ด้วย
ข้างในเขาขายร้อยแปดสิบ
อันนี้ไก่นะครับไม่ใช่นก
เขาขายร้อยแปดสิบนะข้างใน
อุ้ยพูดเล่นตัวเล็กอ่ะผมพูดถึงตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก
<laughs>
<laughs> นกน้อยอุไรพร
ใส่คนจะเยอะนะเนี่ย
เยอะจ้ะ นกน้อยอุไรพรหมดไปแล้วเหลือแค่นั้นน่ะ มันมาเป็นชุด
ทำไมไม่เตรียมไว้อ่ะคนเยอะนี่วันเนี้ย
ไอ้ตัวเล็กก็หมดแล้วไอ้ตัวใหญ่
อืม
ยกหมุนตั้งแต่เช้าไม่ทัน
วันนี้อย่างว่าเนาะวันคน วันนี้วันที่หนึ่ง มกราห้าเก้านะครับ ก็ พากันมาเที่ยวที่น้ำตกเขาชะเมา ให้ดูไก่
ก็ตักให้นี่ ส้มตำก็เปลี่ยนเป็นที่
ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันในน้ำตกเขาชะเมา